ใครมันกลวะแม่งตื่นมาดูก่อนดินี่มันที่ไหนเนี่ยเอ้ยดิคุง
เฮ้ย
เอ้ย
เอ้าพี่
เอ้ยมึงหันข้างหลังก่อนอะไรวะเฮ้ย
เฮ้ยเฮีย
อะไรอะ <laughs> ตัวอะไรอะ
อะไรเนี่ยเฮ้ยอย่าเพิ่งพี่ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
เออที่นี่ที่ไหนเนี่ยแล้วก็ไอ้นี่มันคือเออ
เอ้ยมันขยับได้ด้วยเฮียผีหลอกผีหลอก
เฮ้ยเรากำลังฝันด้วยเรากำลังฝันอยู่
ถ้างั้น
จริงๆเราอยู่ที่เดิม
ผมตอบพี่นะ
เราต้องตีกันให้ตื่นเออ
โอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บเจ็บ
ทำไมวะ อ้าวเดี๋ยวๆๆเจ็บแสดงว่ามันเป็นเรื่องจริงอะสิ
เอาเฮียมันขยับอีกแล้ว
มันคืออะไรอะ
มันมีชีวิตเหรอ
กากเออแน่จริงเผยตัวมาดิโง่
พูดหน่อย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 
เฮ้ย
โอ้
เพราะ
What the
เนาะ
เดี๋ยว
ไปอยู่นี่ได้ไงวะเนี่ย
แล้วมึงมานี่ทำไมวะเนี่ย
แล้วมึงมาทำไมตรงนี้อ่ะ
มึงรู้ไหมว่าที่นี่ที่ไหน
กูกำลังถ่ายสตอรี่วันซีซั่น1อยู่เลยเมื่อกี้
ตอนเรียกว่าซีซั่น 1 ไม่ที่ skin นี้ซีซั่น6ซีซั่น7ไอ้ควาย
ซีซั่น 1เหี้ยอะไร
อ๋อเหรอเออนั่นแหละ
<chuckles> ทีนี้มันเกย์เกินไงไอ้เหี้ยเลยจำอะไรไม่ค่อยได้นอกจากเกย์
โอ้ LP ดีหว่า
เป็นเหี้ยอะไร
โอ้ยผ่านไปกี่ปีก็ยังน่ารักเหมือนเดิมยิ่งใส่เม็ดถูกเลย
เฮ้ย
<chuckles> เหี้ย
ไหนดูดิตอนนี้ปีอะไรตอนนี้ปีอะไร
เออดูเวลาดิอันไหนเวลาอยู่ไหนวะ
เอ้ยนี่ไง
ตอนนี้ปีอะไรตอนนี้ปีอะไรตอนนี้ปีอะไร
อะไรอะ
ทำไมทีวีมันขึ้น2019วะกูเช็คคอมก่อนแป๊บนึงนะ
ฮะ 2019
ฮะ
ใช่เหรอ
เอ้ยคอมมันก็ขึ้น 2019วันนี้วันที่21
ไม่ใช่เอ๊ะ
ไอ้ควายมาอนาคตไอ้โง่
<laughs>
เอ้าก็ตอนนี้อนาคตที่แล้วเขา
2024 ไอ้ควาย
เอาเหรอ
<chuckles>
อ๋อกูน่าจะจำวันที่ผิดก่อนมาเลยมั้งกูไม่รู้มาได้ไงเนี่ยเหี้ย
จำวันที่ผิดเหี้ยอะไรจำปีผิดด้วยไอ้โง่
โอ้ยฟันเหยินนี่เหี้ยปาก
เฮ้ย
<chuckles> อะไรอะเอาทำลายคอมเฮ้ย
เอา
แต่ว่ามันก็ไม่ใช่คอมเราเปล่าเพราะว่า
คอมกูเอ้ยไม่ใช่เอ้ยคอมใครไม่รู้อ่ะพี่
อะไร <chuckles>
ใครไม่รู้อ่ะเออ
เออ โอ๊ยแม่งเอ๋อพอไอ้กันเลย
เอ้ย ใส่แมสก็เหมือนกันโว้ยใส่ทำไมวะโควิดเขาไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้โอ้ย
โอ้มันรกว่ะไม่ชอบเฮ้ย
<coughs> เป็นไงล่ะแต่อะไรมึงทำอะไรเนี่ย
ว้าย โต๊ะมาให้โล่งไงมันไม่ฟินไงฮะ
ไม่ฟินนี่
<chuckles> ทำไมไม่ไปแล้วเดี๋ยวก่อนคือมึงพอจะมีข้อมูลไหมว่าทำไมเราถึงมาที่นี่ได้เนี่ย
เหมือนผมว่าผมจะผลิตแอปเปิลทองชนิดพิเศษผิดอะพี่ที่เราผมให้ผมพี่กินอันเนี้ย
อ๋อ
พี่บอสลองกินดิพี่
แล้วกินไปแล้วกินไปแล้ว
ไม่แต่มันก็เหมือนกันทุกอันไม่เหรอ
ย้อนเวลา
พี่ลองกินดิเผื่อแบบเราย้อนกลับไปได้
ไม่พี่
อากินเลย
กิน <laughs> กิน
<laughs>
เข้าไปให้หมดโอ้ยเต้นทำไมวะ
อากินแล้ว
แต่เตือนไว้ก่อนนะมีสารเกย์นะ
อ้าวโอ๊ย
สารเกย์นี่ผมใส่ประมาณ 70%นะพี่อาจจะทำให้สมองเสื่อมหรือว่าพิการได้ไม่ก็
ไม่ใช่เกย์ ใช่เหรอ
เออนั่นแหละ
อากินก่อน อาเสร็จแล้ว
แม่งกวนตีนกู
<laughs> เอามึงก็ไปจับยัดเข้าปากเลยกินก่อนมึงกินก่อนมึงกินก่อน
เอามากินให้ดูก่อนได้ไหมล่ะ กินให้ดูก่อนได้เปล่า
เหรอ
กินก่อน
คิดดูก่อนไง <laughs> โอเคกูไปแล้วเฮ้ย
<laughs> ไปด้วยพี่ไปด้วยไปด้วย
ขาไว้ขาขาไว้ขาไว้อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวอ้าว
อ้าวมันแดกแล้วสลบเลย
อ้าว อ๋อมันบอกว่าพิการไง
อ้าว อ้าวตายเลย
เฮ้ย นั่นน่ะมันอยู่ข้างหลังอะเฮ้ย
Shit help me help me
อะไรอะเป็นอะไร
โอ้ยพี่
เฮ้ยมึงเป็นอะไรเนี่ย
มาที่นี่ได้ไงเนี่ย
เออ
มาที่นี่ได้ไงวะเนี่ยเอ้าแล้วมาอยู่นี้กันได้ไงเนี่ย
เอ้า ไอ้เหี้ยนี่เอ๋อพี่
เอาเมื่อกี้ไงเมื่อกี้มึงก็ไอ้นั่นอยู่ไม่ใช่เหรอ
เออเฮียอะไรเดี๋ยวมึงกูมาอยู่ตรงนี้ได้ไง
อะไรวะอะไรของมันวะ
เกิดเรื่องอะไรวะทุกคน
เดี๋ยวกูมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเฮีย
อะไร
อืม
อะไรของมึงก็เมื่อกี้มึงแดกแอปเปิลแล้วมึงล้มตรงนั้นนะ
กูไม่แดกเฮียเลยกูไม่ได้ทำเฮียอะไรเลย
เออ เฮ้ย เดี๋ยวๆๆล่าสุดตอนที่ก่อนที่จะมาที่นี่พวกมึงทำอะไรกันอยู่วะคือพี่อะนอนอยู่เว้ย
นั่งชักว่าวในห้องคอมพี่
ตอนนั้นผมไอ้นี่อยู่พี่ตอนนั้นผมอัดไอ้นี่อยู่ช่วยคู่รักทำเป็นแปลงร่างเป็นไททันเอเลนพี่
อ๋อ
ผมจำได้พี่ตอนนั้นผมนั่งเล่นดูหนังเอ็กอยู่พี่
อ๋อ
<laughs> มึงดูทุกวันไอ้เหี้ยมึงจำได้ไอ้เหี้ยอะไร
เหี้ยอะไรมึงเนี่ย เออ
<laughs> โอ้มันก็ต้อง
คือพี่อะนอนอยู่เว้ยแต่ว่าเฮ้ยหรือว่าเราจะลองแบบไปทำอะไรเดิมๆไหมหมายถึงว่าแบบว่าเมื่อกี้เรานอนอยู่ใช่ไหมพี่นอนอยู่พี่ก็จะกลับไปนอน
ดู
ใช่ลืมกลับมาดูหนังอีก
ส่วน
ทำอะไรเดิมๆ
ดิคุง
โอ้โอ้ โอ้ โอ้เย่โอ้ fuck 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 โอ้โอ้เย่โอ้โอ้
เหี้ย
ไหนได้
โอ้
อะไรวะ
ผลไหม
โอ้โอ้เย่โอ้
เฮ้ยมันก็ไม่กลับไปอะ <chuckles>
เออ
เฮ้ยอะไรวะ
อ้าวไม่เห็นกลับไปเลย
<coughs> เออแสดงว่าวิธีนี้ไม่ได้ผลน่ะสิต้องทำยังไงวะไหนลองนอนดิลองนอน
ลองถามพระเจ้าไหมพี่พระเจ้าจะรู้
เจ้าที่ไหนอีกอะมีพระเจ้าด้วยเหรอ
พี่ลองตะโกนไปดิพระเจ้าอะ
พระเจ้าพระเจ้าฮัลโหล
ขึ้นไปทางดาดฟ้าเราไม่ได้
พระเจ้า
เออเหี้ยอะไรวะพระเจ้า
<laughs> พระเจ้า พระเจ้า
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
อ้าวแสดงว่ามีพระเจ้าอะสิอะไรวะ
โอ้พระเจ้าแม่ง
เฮ้ยอ้าวนี่ใครอะ
ไอ้นี่ใครเนี่ยพี่
ฮะ สวัสดีครับ
เอ้า
เฮ้ยคุ้น
แม่งใบแดกใครวะเนี่ยนี่มันไอ้
กี้ใครเรียกฉัน
ๆฮะอะไรนะ
เมื่อกี้ใครเรียกฉันเหรอ
ไอ้งู <laughs> พี่บอก
เออ
ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว
ใครอะ
มึง
อ้าวหมีมาทำไมเมื่อกี้มึงเพิ่งเล่านิ
แกจำฉันได้ไหม
มึงเพิ่งเล่านิทานให้กูฟังไม่เหรอไอ้เหี้ย
แกจำฉันได้ไหม
<chuckles>
จำได้พี่ว่าไอ้ตัวนี้มันมาแล้วมันจะบอกหนาวหนาวหนาวขอกอดหน่อยขอกอดหน่อย
จำได้ดิ เออเหี้ย
นั่นแหละมันคือคำสาปมึงโดนสาปให้มาอนาคต
อะไร
<chuckles> คำสาปอนาคตอะไร
มึงโดนกูสาปให้มาอนาคต
มาอนาคตตอนนี้ปีอะไร
ตอนปี2024ทำไมเหรอ
<chuckles>
24บ้านพ่อ
อ้าวถูกแล้วเหี้ยถูกแล้วอะไรอะ
อ้าวถูกแล้วเหรออ้าว
What the fuck
ไม่รู้ sorry
<coughs> ด่ามันดิด่ามันดิ <chuckles>
เอ้ยไอหมี
อะไร
<laughs> ดูหน้ามันดิ
<laughs>
<laughs> หมี เหม็น หมี
อะไร
ถ้าพวกเราอยากกลับไปปีเฮ้ยมึงอยู่ตรงนั้นแล้วอย่าเข้ามา จะถามว่าทำยังไงให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม
เออ
โอ้ฉันขอคิดก่อนนะ
เร็วๆ
เฮ้ย
เฮ้ย
<laughs>
คิดดีๆ
เฮ้ยเฮ้ยหรือว่าไอ้ควายแดงจะมาวะไอ้ควายแดงเหรอ
ฉันกำลังใช้สมองคิดอยู่
เฮ้ยมันไม่มาแล้วพี่มันโง่เกิน
อ๋อไม่มาเหรอควายแดง
ฉันมันมีวิธีอยู่นะ
มีอะไร
วิธีอะไรอะ
แกต้องไปหาแอปเปิลทองมาให้ฉัน5 อัน
อันไปหาจากไหนวะ
เออ
โรงงานผลิตแอปเปิลทองอยู่นู่นน่ะ
อยู่นู่น
market ไม่ก็ market อะ market อะ market อะไอ้เหี้ย
market ไหน
อ๋อเซเว่นเปล่า
ฮะ
น่ะ
เซเว่นเหรอ
ร้านไหนที่เป็นร้านค้าเนี่ยหามา
เนี่
มีอยู่น่ะ
ยตรงนี้ก็ร้านค้าเนี่ย
ไม่ในห้างอะห้างสรรพสินค้าตรงนู้นอะ
มึงก็บอกแค่ห้างร้านค้าพ่อไปพี่
อาๆๆต้องรีบไปแล้ว
เอาเฮียทางนี้เหรอวะถูกได้ไงวะ
ไม่รู้อะมันมีทางนั้นทางเดียวไงทางนั้นมันเป็นโรงพยาบาลเปล่าเราเห็นไกลๆนั่นไงมอเฮ้ย
แล้วแต่นั้นตรงนี้นี่ไงพี่มอแสดงว่าแอปเปิลทองอยู่ข้างในนี้
มอ โอ้โฮเฮ้ยแต่ว่าเมืองนี้แม่งไม่คุ้นเลยเว้ย
ไม่คุ้นมันคือเมืองอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยอ้าว
เฮ้ย เก็บได้แล้ว 1 ชิ้น
เออ 1ชิ้น
แดกไป
ต้องกินไหมเนี่ย
เฮ้ยว่าเอา
อ้าวเฮ้ย
หมี
หาย
นี่ไง 1ชิ้นเอาไปหมีหนึ่งแล้วนะหนึ่งแล้วนะ
อยู่ในนี้หมดเลย เฮ้ยเก็บมาให้หมดทั้งเดียวทีเดียวดิวะ
อ้าวเฮีย
อ๋อโอเคอาๆแล้วมีที่ไหนอีกอะ
หานี่ดิในนี่แหละทั้งหมดเนี่ยอยู่ในนี่แหละหาเอา
โอ
โอ้เคแยกกันหาแล้วกัน
ย ด่าทำไมอะไรวะ
<chuckles>
เฮ้ยนี่ไงพี่เจอแล้ว2 ชิ้นนี่
เอ
อ๋อช่วยหาหน่อยเว้ยช่วยหาหน่อยเว้ย
อ ยังไม่เจอเว้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึง
เฮ้ยเสียง
อะไรวะ
มาทำอะไรกันในห้างวะเนี่ย
ไอ้การ
ไอ้เคย
อะไร
พวกกูได้วิธีการกลับไปอดีตแล้ว
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
เดี๋ยววิธีอะไรอีกอะ
ก็เมื่อกี้มันมีหมีพระเจ้ามั้งเห็นบอกว่าให้หาแอปเปิลทองให้ได้ห้าลูกอ่ะ
เดี๋ยวมึงโยนมาดิ
นี่
เดี๋ยว
เออ เฮ้ยอย่ากินนะเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมันสลักชื่อแบรนด์กูด้วยอะ
ชื่อแบรนด์อะไร
เกการ
เอ้ย ชื่อแบรนด์เฮียอะไรไหนพี่อีกลูก
เฮ้ย นี่ๆๆเจออีกอันแล้วข้างหลังนี่เออ
ยาสามแล้วอีกสอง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 เฮ้ยปึ๊บไม่มี
เออ
กากจัดเอ้ยช่วยหาดิมันจะเดินตามกูทำไม
เอาก็ช่วยหานี่ไง
อยากกลับไหมเนี่ย
อยากดิ
ไปดูด้านบนไปดูด้านบนอยากอยู่แต่ไม่ช่วยกูหาเนี่ยเนาะอ๋อ
<chuckles> เรามาเมืองร้างเหรอเนี่ยหรือว่ามันมีแค่เราวะ
เฮ้ยเจอแล้วพี่สี่
อ๋อ KC
อีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่งอยู่ไหน
อยู่ไหนวะ
วะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
เออนี่ไงนี่ไง <coughs> เจอแล้ว
โอ้
ห้องนี้ห้องนี้
ครบแล้ว
โอเคครบแล้วต้องไปหาที่ไหนวะ
โอ้ยครบเหรอ
เออครบแล้ว
ครบแล้ว
แล้วต้องทำไงต้องกินเหรอหรือว่าอะไร
เอาไปที่หมี
น่าจะต้องไปตะโกนบอกหมีข้างหน้า ไปบอกหมีกันดีกว่า
โอเคๆบอกหมีก่อน
ไป
เฮ้ยไม่คุ้นเอ้ยมึงจะโดดทับ
กูเดินมา
<laughs>
หมีหมีอยู่น้อยหมีหน้าหีหมี
หมี
หมีอยู่ไหนวะ
ห้องห้อง
หมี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 ร้องห้องพ่อมึงสิ
<chuckles> หมีเสร็จแล้ว
หมีได้ครบ 5ลูกแล้วหมีอ้าว
ได้ครบแล้วอยากกลับแล้ว หมี
มันอยู่ไหนวะโอ้ย
เฮ้ย
เหี้ย
อะไรได้ครบแล้ว
นี่ได้
อ๋อ
ครบแล้วเหรอ
5ลูก
เออครบแล้ว 5ลูก
เอาแล้วไอ้การมันไปไหนวะพี่
นั่นน่ะดิแม่งหายทุกครั้ง
หมีอยู่ไหนวะหมี
หมีอยู่นี่อ้าวหมีได้ครบ 5 ลูกแล้วไงต่อ
แม่งหายทุกครั้งที่หมี
ไม่ครบแล้วเหรอ
เออ
ไงต่อตอบกูสิ
เอาอย่าเอ๋ยอย่าเอ๋ยอย่าเงียบ <chuckles>
ต้องกลับไปที่สตูดิโอของนาย
เออ
กลับไปทำอะไร
มึงกลับไปแล้วมึงก็ไปนั่งหน้าคอมแล้วก็หลับ5 ทีอ่ะ
หลับ5 นาที
<chuckles> เป็น
แล้วให้
ก่อนหลับต้องกินแอปเปิลทองด้วย
งี้ใช่ไหม
หลับอ๋อนึกกินในปัญหาแล้วกูหลับ
ใช่
อ่ะแดกแล้วนะ พี่คนละลูก
เอาขอไปกินหน้าคอมไม่เหรอ
ไม่ผมหิวอะตอนเนี้ย
อ๋อ
กินเฮ้ยแดกเข้าไปให้หมดทั้งลูก
<chuckles> <laughs>
ไป
ไว้เจอกันที่หน้าสตูดิโอแล้วกันเนาะ
โอเคไป
อุ้ย เฮ้ยเราจะได้กลับแล้วใช่ไหมพี่
โอเคเราจะได้กลับแล้วเฮ้ยแต่ว่า
พูดพร้อมกันทำไมวะ
เมืองนี้ก็สวยนะ <chuckles> น่าอยู่ดีเหมือนกัน
นี่เรามาตั้งอนาคตตั้ง3 ปีเลยพี่
เฮ้ยแต่ว่าตรงนี้ก็คุ้นๆนะเหมือนเจอสาวสักที่หนึ่ง
เราไล่ดูหวยทุกงวดไหมพี่แล้วเราก็ย้อนไปซื้ออะ
โอ้ยมันผิดกฎกาลเวลาเฮ้ยโคตรเบียวเลยเหี้ย <laughs>
อ๋อ เย็ด เฮ้ยเฮียแมปกูไม่ backup ไว้อย่าไอ้สัส
เฮ้ย <coughs> เฮ้ยเฮ้ย
อย่า
<chuckles>
โอ้
ไอ้โง่กูไม่ได้ backup ไว้
ไอ้ดิส
อะไร
อะไรวะ
กูมาหาหมีที่สตูดิโอไม่เห็น
<chuckles>
หาหมีเฮียอะไรเอา
มีเลยวะ
<chuckles>
เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อไม่มีอะไร อ๋อ
<chuckles> ลองเออลองเหยียบให้หมดดิเฮ้ย
เฮ้ย
<laughs>
เดี๋ยวมึงมาซ่อมเลยนะไอ้กูสัตว์
<laughs> เออเดี๋ยวกูตกหลุม
เฮ้ยหรือเราต้องลงในหลุมปะ
ตกหลุมรักรอบที่แล้ว
เอ้ยหรือว่าเราต้องลงในหลุมเพื่อย้อนกลับไป
เอ้ยพี่เขาบอกให้ไปนั่งหน้าคอมแล้วกินแอปเปิลทองแล้วก็นอนไอการ
เออว่ะ
อะไร
เอาไปคนละลูกเร็วจะอยากจะกลับไหมเนี่ย
กลับดิ
โอเคก็
มาดิไอ้บอสเอาไปลูกหนึ่งพี่กี่ลูกนึงกินลูกหนึ่งกินลูกหนึ่งเมื่อกี้เพิ่งกินเฉยๆ
กูปีนขึ้นมาจากหลุมได้เนี่ยไหนวะ
ไปอีกลูกหนึ่ง แบ่งกันแล้วกูนั่งไหนนั่งข้างๆนะนั่งข้างๆกันเอา
โอ้ไม่แบ่งกูนะ
กินแล้ว
ไปกูนั่งนี้พี่กินแล้วใช่ปะ
กินแล้ว
ไม่ผมกินไอการแดกดิ
เอาแบ่งเหรอ
นอนฮะพี่หันคอขึ้นบนเหรอ
เออขอให้นอนอะ
นอนด้วย
โอ้ยใครอะ
เฮ้ยไอหมีเอ้ยเสร็จแล้วเหรอ <laughs> แล้วมึงมายืนแล้วคอมนะมองหาพ่อมึงอะ
<chuckles> <coughs>
มายืนนอน
หมีได้แล้วเหรอ ฮะ
เฮ้ยคุณ
เฮ้ยเหี้ยใครเนี่ย
เอ้าคุณมาทำอะไรที่สตูดิโอเนี้ย
เฮ้ยทำไมเสียงคุณวะ
คุณทำอะไรครับเนี่ย
พี่บอสเหรอใช่ปะ
เออใช่ว่าแต่ว่าเอ้ยนี่มันดิสคุงนี่หว่าเออไม่แต่งตัวอย่างงี้วะ
เอ้า จำผมได้ด้วยเหรอ
อ้าวไอ้เหี้ยก็เสียงเกย์อย่างงี้คนเนี้ย
อ้าวเหี้ยอะไรวะ แล้วทำไมพี่ใส่ชุดนี้นี่
<chuckles> อ้าวเฮ้ยก็นี่มัน skin ใหม่
โว้เท่ว่ะ
เออ
เท่
นี่แหละ
แล้วทำไม
อ้าว
ฮะอะไร
มึงไม่กลับเอ๊ะเอ้ยทำไมไม่ใส่ชุดใหม่ล่ะสวย
เอ้าไอ้ดิส
เอ้าไอเป็นไงได้ผลบ้างมึงอะ
ไอ้ใครวะเนี่ย อันนี้พี่บอสเหรอ
เออ
พี่บอสปีไหนวะเนี่ย
ฮะทำไมบอสเปลี่ยนไปวะ
นี่คุณอยู่ปีไหนเนี่ย
ยืนไปแล้วกูไม่ได้ผลอะไรเลยอะ
2024ครับ
เฮ้ยเรา2021ไอการเรายังไม่กลับพี่บอสกลับแล้ว
เรา เอา
อ้าว
งั้นเราบอกนะว่าเราต้อง
งั้นคุณก็เกย์กัน2คนนะครับผมไปแล้ว
กูทำใจไม่ได้เฮียขอร้องไห้ก่อน
อะไร
เฮ้ย
วะไอหมี หมี ทำไงกลับไม่ได้อะ ฮะ
โอ้ยกลับเหรอ เหมือนนายจะต้องให้เหวยัดตูด
อะไรนะ ให้อะไรนะพูดชัดไม่ได้ยิน
โอ้เดี๋ยว หัวเขียวยัดตูดนายอะ
พ่อมึงอะไอ้ยังไม่เกี่ยวเลย
<chuckles>
หยอกเล่นหยอกเล่น
อะลองดูดิ
รู้ไหมทำไมมึงถึงไม่กลับมึงมาดูนี่ไอ้ควาย
เออ ไหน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 
เห็นไหมไอ้หัวไอ้คนหนึ่งมันนั่งที่นี่เว้ยสีมันอะ
อ่า
แล้วมึงนั่งตรงไหนแล้วมึงนั่งสีเหลืองเหรอไอ้ควาย
อ้าว อ้าว sorry my bad กูจะไม่นั่งสีฟ้าสินะโอเคแค่นั่งใช่ไหมแล้วก็หลับใช่ไหม
ใช่ มีเป็นทองไหมไม่มีก็ไปหานั่นแหละ
ไม่มี เฮ้ยขี้เกียจแล้วไอ้เหี้ยเอาไหมกูพี่ลูกหนึ่งอ่ะ
<chuckles>
กูไม่มี
เฮ้ยเอามาดิ
เหมือนวันนี้น่าจะ drop ในหลุมมานะ
ขอลูกหนึ่งขอลูกหนึ่งพี่บอสมีไหมพี่
ลองไปหลุมหน้าบริษัทอะ
หลุมหน้า
drop ในหลุมอะ
ไหนวะ
ผมไม่มีครับ
อุ้ยนี่ไงอึ๊บกูขึ้นไงเนี่ยเอ้ยพากูขึ้นด้วย
<chuckles>
พี่บอส
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยใครเป็นเหี้ยอะไร
ลงไปเลย ลงไปเลย
ไอ้ออกไอ้
ไอ้ดิกูว่าต้องกินแอปเปิลทองแล้วก็นอนว่ะนอนในหลุมปะวะ
อะไร อ่านั่นแดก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 อ่ะแดกละอ่ะกูขอนอนตรงนี้แล้วกันไอ้โง่
นอนสิ
เฮ้ยอะไรหาที่นอนอยู่ไอ้สัตว์อ่ะนอน
<laughs> ไม่นอน
ทำไมเหี้ยอะไร
<laughs>
กูดิสเหรอเนี่ยไม่ไหวแล้ว
ไอ้โง่มึงดึงพี่บอสมาด้วยดึงพี่บอสมาด้วยทีพีพี่บอสมาด้วยทีพีพี่บอสมาด้วย
<chuckles> เอ้ยอะไรไม่เกี่ยวโน
ทีพีพี่บอสมาทีพีพี่บอสมา
พี่บอส
นั่นแหละ
โอ้พี่บอสจ๋อพี่บอสจ๋อพี่เหมยเนาะแต่งงานกันโอ้โอ้
เกี่ยว เอ้ยโอ้ยมันยังไม่เลิกเลยเหี้ย
โอ้ยไอ้ควายมันก็ยังไม่กลับหรอกกูแค่มันไปเสริมดั้งมาเฉยเว้ยเฮ้ยโอ้โอ้โอ้เฮ้ยโอ้โอ้โอ้
เหี้ยอะไรวะ โอ้
เรามาแต่งงานกันเถอะนะมาแต่งงานกันใหม่ปั๊มยอดวิวนะพี่ยอดโอ้มาปั๊มยอดวิวนี่มา
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ยโอ้โอ้อุ้ยหล่อจ๋า
<laughs>
โอ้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 เดี๋ยวนี้ยืนให้เกย์ได้โอ้ยหล่อ
คุณ <laughs>
พี่บอสพาหนีแล้วพี่
คุณพูดแบบนี้ไม้เกย์แล้ว
โอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ยโอ้
โอ้ไอ
ย
<laughs>
สัตว์ไอเฮียไม่ว่าจะปี2021หรือ2024แม่งก็ยังเกย์เหมือนเดิมเลย